Sweet Clinic เพื่อการใช้ชีวิตอย่างมีความสุข
เปิดประตูคลินิกกันเลยก็แล้วกันสำหรับชั่วโมงนี้นะคะ Sweet Clinic เพื่อการใช้ชีวิตอย่างมีความสุข คุยกันค่ะกับคุณหมอหนุ่ยแพทย์หญิงวราพรพันธุมโกมลนะคะคุณหมอแพทย์ประจำคลินิกวัยรุ่นโรงพยาบาลรามาธิบดี ประจำวันนี้วันพุธที่ ยี่สิบแปด กันยายนคุณหมออยู่ตรงนี้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่านสวัสดีคุณเล็กด้วยนะคะ
เจ็ดวันผ่านไป สถานการณ์น้ำท่วมยังคงเดิม
ยังคงเดิมอยู่เลย
อือฮึ
ก็ได้แต่หวังว่าให้ฝนให้หยุดตกลงโดยเร็ว
อืม
นะคะ
ค่ะ
แล้วก็คนจะได้เดือดร้อนน้อยลงนะคะ
ค่ะ
ค่ะวันก่อนนี้ชุกวันก่อนนี้ไปที่ตู้ เอ ที เอ็ม อะค่ะ
ค่ะ
ของธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ไปกดไปกดแล้วก็มันก็จะมีตัวขึ้นมาว่าบริจาค
อืม
เราก็กดไปที่คำว่าบริจาค
ค่ะ
เขาก็จะมีว่าบริจาคมีต้องหลายหน่วยงานนะคะ
ค่ะ
หน่วยงานนั้นหน่วยงานนี้อะไรอะไรมีก็ไปเจอปรากฏว่าก็ไปเจอเออเราก็ทีแรกเราก็ไปแล้วก็อย่างว่าเนาะเราไม่ค่อยคนไฮเทคเท่าไหร่หรอกไปถึงเราก็เอ๊ะกดถูกหรือเปล่าแล้วไม่กล้ากดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทำดีๆรอๆอยู่จนกระทั่งผู้หญิงคนที่ยืนข้างหลังเราอะค่ะเข้าคิวมานะคะก็ถามว่าเสร็จหรือยังคะอะไรเงี้ยพอเห็นเรารีรอๆอยู่เอ๊ะตกลงจะทำไม่ทำอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
อืม อืม อืม
เราก็ยังตัดสินใจไม่เอ๊ะเราจะบริจาคอันนี้น้ำท่วมเปล่าคือเราก็ต้องดูรายละเอียดนะคะว่าเขาบริจาคให้น้ำท่วมหรือเปล่าบางอย่างบางอย่างก็บริจาคให้หยูกให้ยาก็มีอะไรเงี้ย
อืม
ก็ ผู้หญิงที่อยู่ยืนอยู่ข้างหลังเราเนี่ยเราก็หันไปแวบนึงพอเห็นเขามาทักเขาบอกว่าหันไปแวบนึงว่าแต่ผู้หญิงคนนี้สวยจังเลย
อืม
หน้าตาสวยๆจังเลยอะไรเงี้ยแต่ว่ามองไม่ได้ถนัดนะเพราะว่าแบบว่าหันไปแวบเดียวอะไรเงี้ยแต่รู้ว่าเออเป็นคนผิวพรรณดีสวยอะไรแบบเนี้ย ก็เลยบอกเขาบอกว่าอืมไม่รู้จะไม่รู้ว่าทำถูกหรือเปล่าไม่รู้จะมาบริจาคน้ำท่วมเขาก็บอกอ๋อดิฉันก็จะมาบริจาคน้ำท่วมเหมือนกัน
อืม
คือเราฟังแล้วเราก็รู้สึกเราปลื้มจังเลยอ่ะแบบว่าเออคนรอคิวนี่ก็เขาว่าเข้าคิวกันมาบริจาคน้ำท่วมเหมือนเราเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราก็เลยบอกว่าอืมคุณทำเป็นมาแบบทำเป็นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณทำก่อนแล้วเดี๋ยวฉันทำตามคุณอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเออเขาก็เขาก็เข้ามาแล้วเขาก็มากดนู่นกดนี่กดอะไรอะไรของเขาไปแบบนี่ไงคะกดนู่นกดนี่กดอะไรอะไรไป
อืมอืม
ก็บอกแล้วเขาก็กดให้เรานะแล้วเราเขาก็บอกพอพอเรา ใช้บัตร เอ ที เอ็ม เราเข้าไปเขาก็ให้เรากด password อ่ะเราก็กดพอกดเสร็จเขาก็เขาก็บอกว่าจะบริจาคเท่าไหร่ก็กดตัวเลขไปเลยค่ะอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาทำให้อะไรอย่างเงี้ยแบบเออก็น่ารักดีแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าอืมเรามาเจอคนที่
อืม
เอ่อช่วยเหลือน้ำท่วมด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็มีความรู้สึกมันอบอุ่นอะเหมือนกับเหมือนกับว่าเออคนไทยเรา
อืม อืม
ช่วยเหลือกันเยอะดีจังเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะเห็นคนเข้าคิวกันเข้ามาทำกันเยอะเลยเนาะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็อยากจะโฆษณาให้แบบช่วยๆกันหน่อยละกันเพราะอันนี้เป็นวิธีที่ค่อนข้างง่ายอะเนาะแต่หมอหนุ่ยอาจจะแก่เกินแกงอะไร
ขนาดนั้นเลย
คือ เรื่องของไฮเทคนี่บางทีคือไม่ใช่หรอกมันก็ทำไม่ยากหรอกค่ะ
อืม
หน่วยรีรอรอเพราะประเภทว่าไม่แน่ใจว่า จะส่งเงินไปให้ถูกหรือเปล่าอะไรทำนองนั้นแต่จริงๆมันง่ายนิดเดียวค่ะไม่ยากเลย
อืม ค่ะ
ค่ะ
จริงๆแล้วคุณหมอหนุ่ยวันนี้มีเรื่องที่เตรียมตัวจะมาพูดคุยกัน แต่ว่าบังเอิญชแวบขึ้นมาเมื่อสักครู่นี้นิดนึงค่ะคุณหมอคะต้องขออนุญาตเสียมารยาทที่ที่นอกเรื่อง ก็คือว่าในเรื่องของภัยที่มันมากับน้ำโรคภัยต่างๆ
อืม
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 ตรงนี้เนี่ยมันมันน่าจะเป็นโรคภัยอะไรบ้าง แล้วจะมีวิธีการในการป้องกันอย่างไร นี่เราสามารถที่จะ
เออมันก็ที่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 เห็นเด่นเด่นชัดๆเลยอะนะคะก็คือสมมติน้ำท่วมเนี่ยแล้วคนเนี่ยก็ก็ต้องลุยน้ำกันใช่ไหมคะ
อืม อือฮึ ค่ะ
มันก็จะเกิดการแบบว่ามีเชื้อโรคอะไรอย่างเงี้ยอยู่ในน้ำเนี่ยแล้วก็บางครั้งบางคราวถ้าหากว่าเออเออเท้าเราหรือว่าตัวเราเนี่ยมีบาดแผลหรือว่าอะไรเนี่ยเชื้อโรคมาเข้าไปได้ก็ทำให้อันที่หนึ่งที่ที่เป็นบ่อยที่สุดก็คือโรคน้ำน้ำกัดอะนะคะคือที่ที่ที่โบราณเขาเรียกว่าน้ำกัดแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่กัดแล้วนะมันไม่ได้กัดหรอกมันเป็นการติดเชื้อ
อืมอืม อืม อืม
มันก็จะมีอาการผุพองอะไรต่อมีอะไรเป็นฝีเป็นหนองเป็นอะไรได้พวกนี้ซึ่งถ้าเป็นเนี่ยก็ต้องรีบทานยาซึ่งจริงๆแล้วมันก็จะมียาแก้อักเสบหรือว่าถ้าหากจะเอาให้แน่ๆเนี่ยนะก็คือพอหลังจากที่เราลุยน้ำคือถ้าเราไม่มีรองเท้าบูทลงไปลุยแต่ถ้าหรือที่น้ำมันสูงมากอะเท้าเท้าบูทยังไงก็ไม่ไหวอะเนาะ
ค่ะค่ะ เอาไม่อยู่ อืม
เรือเลยอะไรก็ก็ยังไม่มีอะไรเงี้ยต้องลุยเนี่ยขึ้นมาเนี่ยก็ควรจะต้องอาบล้างน้ำให้สะอาดนะแล้วก็อาจจะใช้น้ำยาฆ่าเชื้อโรคพวกเดตตอลพวกอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ
อืม
ฆ่าเชื้อซะอะไรทำนองนั้นเพื่อจะทำให้เชื้อโรคไม่มีอันอันที่หนึ่งที่จะเกิดขึ้นบ่อยมากที่สุดก็คือโรคผิวหนังและนอกจากนี้ก็อาจจะเป็นผิวหนังเกี่ยวกับที่ไม่ได้ติดเชื้อเป็นผิวหนังเรื่องภูมิแพ้บางคนเนี่ยขึ้นมาเนี่ยโหเกาขยเยอเลยแล้วก็มันชื้นไงฝนตกน้ำตกมันก็ชื้นมันก็จะอาจจะเป็นเชื้อโรคเชื้อราอะไรได้เล็บทงเล็บเท้าอะไรนี่ก็ต้องระวังให้ดีทำให้แห้งอยู่ตลอดเวลาเพราะถ้าชื้นแล้วเมื่อไหร่ปั๊บเนี่ยโอกาสที่จะเป็นเชื้อรานี่ก็มีเยอะมากเลย
ค่ะ อืม
นะคะเพราะเป็นเชื้อราแล้วรักษายากด้วยถ้าเป็นที่เล็บเนี่ยนะคะถ้าเป็นที่ผิวหนังก็ยังง่ายหน่อยยังก็ไปไปที่ร้านขายยานะไปบอกเภสัชกรว่าอยากได้ยาเอ่อพวกโคไทมาโซอะไรพวกนี้เนี่ยนะคะเอ่อเอ่ออยากได้ยาฆ่าเชื้อราตามผิวหนังอะไรเงี้ยทาซะไม่ไม่ถึงอาทิตย์ก็หายอะไรแบบนี้แต่ถ้าหากว่ามันเข้าไปตามซอกเล็บซอกอะไรทั้งหลายแหล่ไปเป็นเชื้อราในเล็บหรือว่าอะไรเงี้ยพวกนี้จะรักษายากเดี๋ยวจะต้องกินยาร่วมด้วยอะไรเงี้ยนะคะก็เกี่ยวกับผิวหนังก็มีแค่นี้แล้วก็ต่อไปก็คือก็เป็นโรคเกี่ยวกับเรื่องทางเดินอาหารเนี่ยก็จะเยอะเพราะว่าน้ำมันก็อาจจะเอาน้ำเชื้อโรคมาด้วยเพราะอย่าลืมว่าขยะขยะอะไรมันก็ลงน้ำหมดก็ปลิวมาตามน้ำหมดใช่ไหมคะเชื้อโรคต่างๆบางคนเนี่ยอุจจาระปัสสาวะอะไรมันคือห้องน้ำมันก็น้ำท่วมหมดอะไม่รู้จะเข้ายังไงบางทีก็ต้องเอ่อถ่ายลงน้ำอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นแหล่งแพร่พันธุ์เชื้อโรคอะไรได้เพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาการอีกอันนึงที่จะเป็นบ่อยคือเรื่องของโรคท้องร่วงท้องเสียก็ต้องระวังมากๆเลยจะกินอาหารอะไรก็ควรจะต้องต้มให้ต้มให้สุกอะไรประมาณนั้นนะคะอีกอันนึงที่จะมาก็คือโรคฉี่หนู
อืม
นะโรคฉี่หนูนี่ก็โรคฉี่หนูนี่ก็อันตรายค่ะเพราะว่า ทำคน เพราะว่าพวกพวกนี้หนูหนูมันก็หนูมันก็มีขี้ตามทั่วๆไปนั่นแหละแต่พอน้ำท่วมมามันก็มาตามน้ำสมมติเราย่ำเยิ่มหรือว่าอะไรเราเรามีเรามีแผลมีอะไรต่อมีอะไรมันก็จะเข้ามาตามแผลของเราได้แล้วก็เข้าไปในกระแสเลือดของเราแล้วก็ทำให้เกิดเป็นโรคฉี่เนื้อเลปโตสไปโรซิสเนี่ย
อืม
พวกนี้มันก็จะเกิดอาการตัวเหลืองมีไข้นะคะตัวเหลืองตาเหลืองอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีอาการของตับแล้วก็ของไตแล้วก็อาจจะเสียชีวิตจากไตวายได้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากเกิดมีอาการไข้หรือตัวเหลืองหรือว่าอะไรเนี่ยเบื่ออาหารมีไข้อาเจียนเบื่ออาหารแล้วก็ตัวเหลืองอะไรเงี้ยคุณจะต้องรีบไปรักษากับแพทย์เลยนะคะส่วนอีกอันนึงในที่เราเจอบ่อยมากในช่วงที่มีน้ำท่วมแล้วก็มีมีสิ่งสกปรกอยู่ในน้ำนี่ก็คือพวกโรคไทฟอยด์
อืม
โรคไทฟอยด์นี่ก็สมัยก่อนนี่คนคนสมัยก่อนนี่ถ้าเป็นหมอหมอเขาก็บอกว่าเออถ้าเป็นแสดงว่าไปกินขี้ใครมา <laughs> อันนี้อาจจะแบบพูดไม่ไม่ได้พูดหยาบคายนะคะคือพูดตรงๆเผื่อมันเข้าใจง่ายดีคือคนคนจะเป็นไทฟอยด์ได้คือต้องไปกินอุจจาระของคนที่เป็นโรคใช่ไหมหมายถึงว่าสมมติว่าเราเป็นคนเป็นไทฟอยด์เนี่ยแล้วเราไปถ่ายอุจจาระอย่างเช่นสมัยก่อนเนี่ยคนที่มีบ้านอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาหรือริมแม่น้ำอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เจ้าพระยาเนี่ยนะคะแล้วก็บางคนเขาก็ปลูกบ้านอยู่ริมแม่น้ำแล้วเขาก็ถ่าย
อืม
สมัยก่อนนะสมัยโบราณไม่เหมือนสมัยนี้สมัยนี้เรามีเรามีถังถึงอะไรอุจจาระอย่างดีสมัยก่อนนี่ก็ถ่ายลงแม่น้ำใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเกิดสมมติว่าคนคนหนึ่งเนี่ยเป็นไข้ไทฟอยด์มาเนี่ยเพราะฉะนั้นอุจจาระมันก็จะร่วงลงไปในน้ำแล้วก็เข้าไปอยู่อยู่ในแม่น้ำทีนี้เด็กเด็กที่อยู่ริมน้ำอย่างอย่างที่ว่านั้นเราก็เคยเห็นสมัยโบราณเขาก็ลงไปกระโจนลงเล่นน้ำอะไรกันใช่ไหมเวลากระโจนเล่นลงเล่นน้ำอดไม่ได้หรอกที่อาจจะต้องกลืนน้ำอะไรอะไรเข้าไปบ้าง
อืม
แล้วก็อาจจะกลืนน้ำพวกนี้บ่อยเพราะฉะนั้นสมัยก่อนนี่จำได้ว่าตอนสมัยหมอเป็นนักศึกษาแพทย์ตอน สามสิบสี่สิบ ปีก่อนจะเจอเด็กที่แถวอยู่แถวแถวริมแม่น้ำแถวฝั่งธนนะคะแถวริมแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยมาหาเราบ่อยอะค่ะได้เรื่องไข้ไทฟอยด์แล้วก็มีประวัติทุกคนนะคะลงว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะลงว่ายน้ำตามท่าน้ำของตัวเองอะไรเงี้ยซึ่งเอ่อก็เข้าใจได้ไม่ยากอะค่ะว่าทำไมถึงเป็นก็คงจะเป็นคงจะระหว่างว่ายน้ำคงจะกลืนน้ำเข้าไปแล้วก็มีเชื้อโรคเข้าไปเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างกรณีน้ำท่วมแบบนี้ก็เหมือนกันอดไม่ได้หรอกมันจะต้องมีคนการถ่ายอุจจาระลงแม่น้ำเอ่อลงน้ำนะคะเพราะว่ามันไม่รู้จะไปถ่ายที่ไหนไม่รู้จะเก็บยังไงมันต้องมีบ้างเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีอาจจะแบบว่า
อืม
อาจจะโดนนะกินเอ่อกลืนเกินน้ำหรือว่าเอ่อทำความสะอาดอะไรไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะทำให้เกิดติดเชื้อไทฟอยด์ได้พวกนี้ก็จะมีไข้สูงมากหนาวสั่นอะไรต่อมีอะไรพวกนี้ก็ต้องรีบไปหาหมอเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้นอกจากว่าเงินที่เราจะช่วยบริจาคช่วยเหลือคนน้ำท่วมนอกจากจะให้อาหารเขาแล้วเนี่ยนะมันก็ยังมีบางส่วนที่เขาก็จะเอาไปซื้อยารักษาโรคอย่างของสภากาชาดอะไรแบบนี้เขาก็จะไปซื้อยารักษาโรคสำหรับรักษาคนที่ป่วยด้วยน้ำท่วมด้วยก็มีค่ะเพราะนั้นก็ช่วยๆกันหน่อยนะคะบอกคนไทยด้วยกันนะเราคนเราคนกรุงเทพเราสบายคนอื่นเขาเยอะเลยเราก็ช่วยคนอื่นเขาละกันนะคนอื่นเขาเนี่ยโอ้เห็นบางคนเขาร้องห่มร้องไห้เขาไม่มีบ้านจะอยู่เลย
อืม
ค่ะ
อืมค่ะก็ถ้าหากว่าใครที่ต้องการจะบริจาคสิ่งของนะคะหยูกยาก็เป็นสิ่งที่สำคัญนอกเหนือจากน้ำดื่มแล้วเนี่ยนะคะคนที่ประสบภัยน้ำท่วมอยู่ก็อาจจะลำบากอยู่เหมือนกันที่จะไปหายาหายาที่จะรักษาตัวเองหรือว่าจะหาอะไรต่อมีอะไรที่จะมาชำระล้างสิ่งสกปรกให้กับตัวเองนั่นหมายถึงว่าต้องเรานี่แหละค่ะที่สามารถจะช่วยกันได้ช่องทางหนึ่งที่บางคนบอกว่าไม่สะดวกจะไปซื้อสิ่งของต่างๆเหล่านี้ก็อย่างที่คุณหมอเรียนให้ทราบนะคะเมื่อสักครู่นี้ว่าทางสภากาชาดไทยเองก็ได้นำเอาเงินบริจาคส่วนหนึ่งเนี่ยไปซื้อยาแล้วก็มาบริจาคให้กับผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมด้วยนะคะคนละเล็กคนละน้อยค่ะช่วงนี้
ค่ะ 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 คนละนิดนิดหน่อยหน่อยค่ะไม่เยอะแต่ถ้าหาเยอะใช้คนเยอะๆมันก็ได้เงินเยอะนะคะก็จะช่วยเขาได้อย่างน้อยเนี่ยมันก็แบบว่าทำให้เราเอ่อเปลี่ยนจากน้ำตาคราบน้ำตาให้เป็นรอยยิ้มได้บ้างอะนะคะ
อืม อืม
ค่ะ
นะคะสำหรับกรุงเทพมหานครเรานี่บางคนก็บอกว่าโอ้น้ำมันจะไหลเข้ามาในกรุงเทพเราไหมน้ำท่วมแล้วมันก็มีการพังคงพังเขื่อนกันไปเขื่อนกั้นน้ำนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ทำให้น้ำไหลมาแล้วยังมีพายุไหลเข้ามาอีกนั่น
ค่ะทีนี้อย่างก็มีคนต่างจังหวัดบางรายนี่ก็อาจจะไม่เข้าใจอะนะคะเขาก็อาจจะมีความรู้สึกว่าเกลียดชังคนกรุงเทพ
อืม อืม
มีบางรายก็อาจจะพูดออกมาว่าดูซิคนกรุงเทพอยู่อย่างสบายเพราะว่ามีเขื่อนกั้นน้ำไว้นะแล้วก็ทำให้เอ่อมีการว่าเอ่อทำให้ต่างจังหวัดนี่น้ำท่วมกันเยอะถ้าหากว่าได้ระบายน้ำเข้ากรุงเทพซะบ้างนะคะ <laughs> เอ่อต่างจังหวัดก็อาจจะสบายขึ้นอะไรทำนองแบบนี้นี่เราก็มานั่งนึกดูว่าถ้าหากว่าให้น้ำกรุงเทพน้ำท่วมเมื่อไหร่เนี่ยเป็นเรื่องเลยนะคะเพราะว่ากรุงเทพเนี่ยเป็นศูนย์กลางของเศรษฐกิจของทั้งประเทศเลยคือจะบอกได้ว่าคนกรุงเทพเนี่ยนะที่ทำมาหากินเนี่ยเขาก็เลี้ยงคนทั้งประเทศได้เยอะนะคะส่วนใหญ่เขาก็เลี้ยงคนทั้งประเทศเศรษฐกิจถ้าพังเนี่ยต่างชาติไม่ลงทุนไม่อะไรต่อมีอะไรเนี่ยนะพังแล้วใครจะมาบริจาคใครจะหาเงินบริจาคช่วยเหลือคนคนต่างจังหวัดก็คงจะระเนระนาดกันหมดเลยทั้งประเทศนะคะเพราะฉะนั้นบางทีเราก็เข้าใจอะค่ะว่าทางภาครัฐนี่เขาพยายามจะแบบว่าดูแล
อืม อืม
ในพื้นที่กรุงเทพเนี่ยซึ่งซึ่งเป็นพื้นที่เมืองเศรษฐกิจเนี่ยที่เลี้ยงปากท้องของคนทั้งประเทศอะไรแบบนี้เนี่ยนะคะก็ เพราะนั้นคนต่างจังหวัดบางทีก็อาจจะต้องอดทนจนกรุงเทพก็ต้องเข้าใจแล้วก็ต้องเห็นใจคนต่างจังหวัดด้วยเพราะนั้นเนี่ยทางใดก็ตามเราสามารถจะช่วยได้เราอยู่สบายกว่าเขาเราต้องช่วยเขาอะช่วยบริจาคเงินอะไรก็ได้สิ่งของเสื้อผ้าอะไรก็ได้ซึ่งตอนนี้เขาอยากได้และต่อไปเนี่ยอากาศจะเริ่มเย็นขึ้นแล้วนะคะ
อืม
นะคะก็ผ้าห่มผ้าห่มเสื้อหนงเสื้อหนาวอะไรบริจาคช่วยเขาหน่อยเถอะนะคะนะ
ค่ะเอาละค่ะวันนี้ถ้าหากว่าคุณฟังฟังอยู่มีคำถามอยากที่จะเรียนปรึกษาคุณหมอนะคะโทรมาได้ค่ะศูนย์ สอง หก หก สี่ ห้า สาม เจ็ด สาม เจ็ด สี่และเจ็ด ห้า สามหมายเลขนะคะ เอส เอ็ม เอส ก็ได้ สี่ หก แปด เก้า แปด เก้า ห้า นะคะตรงนี้หนึ่งชั่วโมงตอนนี้ก็ไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงอีกสี่สิบนาทีนะคะที่คุณหมอจะสามารถตอบคำถามตรงนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันแล้วก็เป็นวิทยาเอ่อเป็นวิทยาทานให้กับผู้ฟังท่านอื่นๆด้วย
ค่ะ อ่ะค่ะอ่ะคุณเล็กคะพอดีพอดีมีเอ่อ
นะคะ
Facebook ของคุณหมอนะคะใครจะสามารถเข้าไปใน
ค่ะ
Facebook หมอได้นะคะก็อีเมลหมอคือหมอหนุ่ย at hotmail dot com นะคะ
ค่ะ
หมอหนุ่ยสะกดด้วย M O H แล้วก็ N U I นะคะหมอหนุ่ย M O H N U I at hotmail เข้าไปคุยกันได้ใครมีคำถามอะไรเข้าไปคุยได้ก็บังเอิญมี เอ่อมีพ่อแม่น่ะมีคุณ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 แม่อยู่ท่านหนึ่งแบบน่ารักมากเลยอะค่ะแบบว่าอันก็มีลูกลูกลูกอยู่สองคนนะคะนะคะลูกชายคนลูกสาวคนก็อายุกำลังน่ารักอยู่ในวัยกำลังน่ารักเลยอะนะคะแล้วเธอก็จะเขียนมาเล่าให้ฟังเลยว่าเธอเลี้ยงลูกยังไงไงไงเท่าที่หมอฟังดูเออเธอเลี้ยงลูกเก่งจังเลยอะ
อืม อืม อืม
เธอรู้จักวิธีที่จะเลี้ยงลูกให้รู้จักเติบโตขึ้นมาอย่างเป็นเด็กที่มีคุณภาพนะคะคือไม่สปอยเด็กนะคะไม่รู้จักให้เด็กรู้จักประหยัดอะไรต่อมีอะไรแล้วก็ หาดูแลให้เด็กมีวินัยระเบียบวินัยตั้งแต่เด็กๆหมอก็ว่าเออก็ปิ๊งปิ๊งอันนี้ขึ้นมาก็เลยบอกว่าเออบางทีช่วงช่วงช่วงเด็กปิดเทอมคือช่วงเดือนตุลาหรือเมษายนเมษาหรืออะไรอย่างเงี้ยอย่างเดือนหน้าตุลาทั้งเดือนเราน่าจะเปิดสายให้กับเด็กๆพวกนี้ได้เข้ามาคุย
อืม
นะเข้ามาคุยแล้วเราก็ได้สัมภาษณ์ว่าเอ๊ะเป็นไงพ่อแม่เลี้ยงหนูหนูเป็นยังไงหรืออาจจะถามปัญหาเฉพาะหน้าอะไรบางอย่างกับเขาเนี่ยนะเอ่อเนี่ยซึ่งซึ่งที่หมอกำลังจะคุยวันนี้ก็คือหมออาจจะคุยเรื่อง ไอ คิว อี คิว อะไรต่อมีอะไรเนี่ยหมอก็อยากจะถามเด็กๆว่าเออพวกนี้เขามี อี คิว กันแค่ไหน ไอ คิว กันแค่ไหน ไอ คิว ไม่ต้องพูดถึงหรอกเพราะว่ามันก็เอ่อเป็นสิ่งที่เอ่อเราเพิ่มให้ไม่ได้เพราะว่ามันต้องมีมาแต่กำเนิดแต่ อี คิว เนี่ยเราเพิ่มให้ได้เราก็อยากจะรู้ว่าเอ๊ะพ่อแม่นี่ได้สอน อี คิว เขาหรือเปล่าแล้วเด็กพวกนี้เขาจะมีวิธีจัดการกับปัญหาเฉพาะหน้าเขายังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เรียกเอาเด็กๆเข้ามาคุยเนี่ยคงจะน่ารักดีนะคุณเล็กเห็นด้วยไหม
อืมเด็กๆยังฟังอยู่หรือเปล่าเท่านั้นเองแต่ตอนนี้ไปคุยกับคุณพรรณนาก่อน
ค่ะคือหมายถึงว่าถ้าคุณแม่ท่านใดเนี่ยคิดว่าแบบเลี้ยงลูกได้ดีนะคะแล้วก็ลูกก็เอ่อชอบที่จะพูดพูดคุยสนุกพูดคุยออกอากาศหรือว่ายังไงเนี่ยก็ให้โทรเข้ามาได้เลยค่ะเด็กไม่จำเป็นต้องเป็นเด็กวัยรุ่นก็ได้นะคะเอาเป็นเด็กเด็กที่โตพอพูดเข้าใจรู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เข้ามาคุยกันแล้วก็หมอหนุ่ยจะสัมภาษณ์ว่าคุณแม่เลี้ยงลูกยังไงแล้วเราจะจะได้บอกคุณแม่ด้วยเออคุณแม่เลี้ยงลูกดีไม่ดีอะไรต่อมีอะไรเนี่ยนะคะถ้าหากมีอะไรที่ต้องแก้ไขเราก็จะได้ช่วยแก้ไขหรือว่าอาจจะใช้วิธีสอนเด็กๆทางทางวิทยุได้เลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็เริ่มเราจะเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาเป็นต้นไปเลยคืออาทิตย์หน้าเนี่ยนะคะเพราะว่าเป็นช่วงที่เด็กปิดเทอมเด็กก็จะได้สามารถเข้าเข้ามาในรายการได้โทรศัพท์เข้ามาในรายการได้
นะคะ ค่ะตอนนี้ไปคุยกับคุณพรรณนานะคะสวัสดีค่ะคุณพรรณนาคะ
นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ
ค่ะคุณหมอคะจะถามเรื่องมะเร็งเต้านมนะคะ
ค่ะ
คุณพรรณนาเสียงดังนิดนึงค่ะ
ค่ะจะจะเรียนถามคุณหมอเรื่องมะเร็งเต้านมอะค่ะ
ค่ะถามได้เลยค่ะ
ค่ะเออ พอดี ผ่าออกแล้วอะนะคะ
ค่ะ
แล้วเสร็จแล้วเออกำลังจะถึงขั้นให้คีโมเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ไม่ทราบว่าให้นี่แล้วมันเจ็บปวดอะไรไหมคะ
เอ่อตัดเฉพาะก้อนเนื้อหรือว่าตัดเต้านมออกคะ
ตัด ตัดตัดออกแล้วค่ะ
ตัดเต้านมออกหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะก็ไม่ต้องฉายแสงถ้าตัดเต้านมออกหมดนะคะแล้วเวลาตัดเต้านมแล้วเขาเจอเอ่อเจอมีอ่าลุกลามไปที่ต่อมน้ำเหลืองใกล้เคียงหรือยังคะ
อ๋อตรวจแล้วไม่ไม่เจอค่ะแล้วก็ทั้งอัลตราซาวด์ทั้งเอ็กซเรย์ปอด
อ่า ทางอัลตราซาวด์ทั้ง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 เวลาผ่าตัดนี่เขาเอาเอาต่อมน้ำเหลืองออกมาเช็คตรวจดูแล้วนะคะว่าไม่มีโชคดีมากแล้วก็เอ่อเอ่อก้อนเนื้อมะเร็งนี่ใหญ่แค่ไหนคะกี่เซนคะ
ก้อนเนื้อมะเร็งอ๋อไม่ทราบว่าขนาดสักกี่เซนนะคะ
ประมาณสักกี่เซนนะคะ
เอออันนี้ไม่ทราบว่ากี่เซนนะคะ
ก้อนใหญ่ขนาดไหนคะ เกินสี่เซนไหมคะเกินห้าเซนไหมคะ
อืม ถ้าเฉพาะก้อนนี่ประมาณสามเซนค่ะ
อ๋องั้นก็แสดงว่าเป็นขั้นหนึ่งเป็นขั้นแรก นี่ถ้าเป็นขั้นแรกแล้วก็ยังไม่มีการลุกลามไปที่ต่อมน้ำเหลืองเนี่ยนะคะหลังจากที่ตัดมะเร็งเต้านมออกแล้วคุณหมอเขาจะต้องทำเคมีบำบัดภายในหนึ่งเดือนหลังจากที่ผ่าตัดเนี่ยนะคะ ดีที่สุดคือภายในหนึ่งเดือนคือคือต้องเร็วนิดนึงอย่าช้า
โอ้ยแต่นี่มันมันเลยเดือนมาแล้วอะค่ะ
ทีนี้ ทำไมถึงปล่อยให้เลยอะคะ
อ๋อไม่ครับเพราะว่าคุณหมอเขานัดเป็นขั้นๆว่าเออเดี๋ยววันนี้ไปอัลตราซาวด์เดี๋ยววันนี้ไปสแกน มูก้าสแกนแล้วก็นี่ยังเหลือ
อ๋อ อ๋อเพื่อเออสแกนกระดูกอะไรต่อมีอะไรเพื่อว่าเขาอยากจะดูว่ามันมีเอ่อมะเร็งไปที่อื่นหรือเปล่ามันเป็นขั้นขั้นอื่นหรือเปล่าที่ไม่ใช่ขั้นหนึ่งอะนะคะสรุปแล้วคุณเป็นขั้นหนึ่งใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะถ้าขั้นหนึ่งก็แสดงว่าเป็นขั้นเริ่มต้นเองอันนี้สามารถรักษาให้หายขาดได้เกือบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่ว่าปกติแล้วคีโมนี่ถ้าจะให้ดีเนี่ยควรจะต้องทำหลังจากผ่าตัดเนี่ยประมาณหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งเดือนแต่ถ้าเลยไปก็อย่าให้เลยเลยมากนะคะทีนี้ก็ควรจะรีบทำเมื่อคุณหมอนัดก็อย่าได้เลื่อนนัดนะคะทีนี้ถ้าหากว่าเป็นขั้นหนึ่งแบบนี้เนี่ย สารเคมีที่ให้เนี่ยส่วนใหญ่มักจะไม่ค่อยไม่ค่อยแรงมาก ไม่ก็อ๋ออีกอย่างหนึ่งค่ะเวลาเขาเขาเขาเอาเอ่อตัดเต้านมคุณออกเนี่ยเขาเอาเซลล์มะเร็งของคุณไปตรวจพวกเอ่อพวกตัวรับฮอร์โมนหรือเปล่าคะพวก อี อาร์ พี อาร์ อะไรเขาตรวจหรือหรือเปล่าคะ
ตรวจค่ะ
อี อาร์ พี อาร์ เป็นยังไงคะบวกหรือลบคะ
เออจำไม่ได้แน่ว่าตัวไหน ตัวไหน positive ตัวไหน negative อะคะ
มันมี อี อาร์ พี อาร์ นี่มันจะอยู่ด้วยกันคือเป็นพวกตัวรับฮอร์โมนถ้าตัวรับฮอร์โมน positive เนี่ยจะดีนะคะ
ค่ะ positive ค่ะ
อ่า positive นะคะส่วน
แล้วก็อีกตัวหนึ่งอะไร negative
อีกตัวหนึ่งคือ เฮอร์ทู นี่ negative
ค่ะ
อ่า เฮอร์ ทู negative นี่เป็นตัวร้ายซึ่งซึ่งถ้า negative ก็ดีนะคะแสดงว่าถ้า เฮอร์ ทู negative แล้วก็ตัวรับฮอร์โมน อี อาร์ อี อาร์ พี อาร์ เนี่ย positive นะยิ่ง positive สูงๆยิ่งดีนะคะก็แสดงว่าเป็นมะเร็งที่ค่อนข้างจะลุกลามน้อยมีมีประสิทธิ์มีมีมีการลุกลามได้น้อยแต่ถ้า เฮอร์ ทู เนี่ย เฮอร์ ทู เนี่ยเอ่อ positive เนี่ย จะเป็นเซลล์มะเร็งที่ค่อนข้างมีการลุกลามได้ได้สูงแพร่กระจายได้สูงนะคะเพราะฉะนั้นการให้คีโมก็คงจะต้องไม่เหมือนกันแต่อย่างคุณเนี่ยสมมุติว่าตัวรับฮอร์โมนนี่ค่อนข้างสูงนะคะเขาก็มาค่อนข้างสูงนี่การลุกลามของมะเร็งมีน้อยคีโมเขาก็จะเป็นยาที่ค่อนข้างจะอ่อนไม่ไม่ไม่ค่อยแรงมากเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างมากเนี่ยที่คุณจะต้องเจอเนี่ยนะคะอันที่หนึ่งเนี่ยก็คือหนึ่งผมร่วงละต้องเจอแน่
ค่ะ
นะคะอันที่สองอาการคลื่นไส้อาเจียนในหลังๆเนี้ยคุณหมอเขาจะมียาแก้คลื่นไส้อาเจียนฉีดให้ก่อนที่จะให้คีโมคือเขาจะมีการให้ยาไปก่อนสิบห้านาทีก่อนจะให้คีโมคือทุกครั้งเนี่ยที่ก่อนจะให้คีโมเคมีบำบัดเขาจะเจาะเลือดคุณก่อนว่าว่าเลือดคุณปกติดีไหมอะไรไหมอะไรเงี้ยครั้งแรกก็คงจะปกตินะคะเพราะยังไม่ได้ให้คีโมถ้าปกติแล้วเนี่ยเขาก็จะเริ่มให้ยาเนี่ยค่ะมียาอยู่สองสามตัวที่เขาจะฉีดเข้าเส้นเขาจะต้องให้ให้น้ำเกลือคุณก่อนนะใช่ไหมคะแล้วเขาฉีดเข้าเส้นเข้าไปทำให้คุณไม่อาเจียน ทำให้คุณไม่มีอาการอาเจียนคลื่นไส้อะไรทานได้ดีอะไรดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็อาการทั่วๆไปก็จะไม่ค่อยมีเพราะว่าเขาจะให้ยาป้องกันไว้หมดเลยค่ะเดี๋ยวนี้นะคะพอหลังจากให้คีโมไปเนี่ยก็พอให้เสร็จก็กลับบ้านได้เลยค่ะก็ไม่มีอาการอะไรแต่ทีนี้พอหลังจากให้คีโมแล้วประมาณสองอาทิตย์เนี่ยผมเริ่มร่วงหมดละนะคะทีนี้แล้วช่วงนั้นก็จะเริ่มเอ่อเริ่มที่สิ่งที่ควรจะต้องเจอก็คือเอ่อการทำงานของไขกระดูกก็จะน้อยลงหมายถึงว่ามีการสร้างเม็ดเลือดขาวเม็ดเลือดแดงเนี่ย
อ๋อ
น้อยลงนะคะซึ่งเม็ดเลือดแดงน้อยลงก็คือคุณจะซีดขึ้นเพราะฉะนั้นคุณก็จะอ่อนอ่อนเพลียขึ้นนะคะส่วนเม็ดเลือดขาวนี่ลดลงก็จะทำให้คุณเนี่ยมีภูมิต้านทานลดลงเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจะต้องจัดการกับตัวเองคือระหว่างที่ให้คีโมคุณไม่ควรจะเข้าไปอยู่ในที่ซึ่งมี เอ่อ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 มีเชื้อโรคเยอะอะค่ะหมายถึงว่าไปที่ชุมชนโรงหนังหรือว่าไปตลาดอะไรที่คนเยอะๆนะคะ
ค่ะ
คือดีที่สุดเลยระหว่างให้คีโมเนี่ยหมอเขาจะให้คีโมประมาณไม่เกินหกเดือนนะคะไม่เกินหกเดือนอาจจะเดือนละครั้งหรือสองครั้งอะไรเงี้ยนะคะก็เวลาไปไปแล้วเนี่ยพอหลังจากสองอาทิตย์หลังจากให้คีโมช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่ภูมิต้านทานต่ำสุดนะคะเช่นสมมติว่าคุณให้คีโมวันที่หนึ่งเนี่ยประมาณกลางเดือนสิบสี่เนี่ยช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่ภูมิต้านทานต่ำสุดคุณไม่ควรจะออกไปไหนนะคะคุณควรจะอยู่แต่ในบ้านอย่างเดียวอะค่ะนะคะแล้วก็ทานอาหารที่คิดว่าเชื้อโรคน้อยอย่างเช่นพวกผักผลไม้นี่งดกินไปเลยค่ะเพราะผักผลไม้นี่ผักสดผลไม้สดเนี่ยเชื้อโรคเยอะมากเลยถ้าจะกินก็กินผลไม้ที่มีการฆ่าเชื้อโรคแล้วแล้วก็หรือผักที่ต้มแล้วนะคะนะคะอาหารต่างๆเนี่ยแบบต้องต้มสุกเลยแล้วงดอาหารทะเลทุกอย่างเลยเพราะอาหารทะเลนี่เชื้อโรคเยอะมากโดยเฉพาะกุ้งหัวกุ้งอะไรพวกนี้นะคะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ให้ทานให้ทานอะไรที่แบบต้มสุกเลยอะไรอย่างดีที่สุดนะคะผักผลไม้สดไม่กินให้กินผักต้มกินจับชงจับฉ่ายอะไรไปก็ได้นะคะ
ค่ะ
ทีนี้ระหว่างคือเรากลัวที่สุดคือการติดเชื้อหลังจากช่วงช่วงที่หลังให้คีโมค่ะนอกนั้นจากนั้นมาก็ไม่มีอะไรอีกอย่างนึงก็คืออาจจะช่วงที่ให้คีโมอาจจะมีการแผลปากเปื่อยในปากอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งคุณจะซึ่งหมอก็ได้รับคำแนะนำมาอันที่หนึ่งเนี่ยแบบก็วันที่คุณให้คีโมมาเนี่ยนะคุณอาจจะเอาน้ำเขียวน้ำแดงเนี่ยนะคะน้ำเขียวน้ำแดงยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะเฮลซ์บลูบอยอะไรก็ได้นะคะแล้วคุณก็ใส่ในช่อง freeze ใส่ในฟอง freeze ทำให้มันเป็นก้อนน้ำแข็งก้อนเล็กๆอะค่ะแล้วคุณก็ใส่กระติกไปแล้วระหว่างที่ให้คีโมระหว่างที่เดินยาอยู่เนี่ยคุณก็อมอะค่ะเอาน้ำแข็งเนี่ยก้อนเอ่อที่เป็นน้ำหวานเนี่ยนะคะเอาอมเล่นนะคะอมเล่นแล้วจะทำให้คุณรู้สึกดีมากเลยแล้วก็จะป้องกันไม่ให้เกิดเอ่อกระพุ้งแก้มอักเสบหรืออะไรด้วยอะค่ะแล้วก็จะไม่ทำให้เป็นแผลในปากแล้วก็ระหว่างนั้นพอระหว่างที่ให้คีโมเสร็จกลับมาถึงบ้านก็ควรจะมีน้ำเกลือน้ำเกลือคุณชงเองก็ได้ค่ะหรือจะขอซื้อจากโรงพยาบาลก็ได้ขอซื้อน้ำเกลือเกลือสำหรับบ้วนปากนะคะ
ค่ะ ค่ะ
คือบ้วนปากทุกครั้งวันละหลายๆครั้งนะคะหลังทานข้าวก็บ้วนปากหลังทานข้าวก็บ้วนปากอะไรก่อนนอนก็บ้วนมันก็จะช่วยป้องกันแผลในปากได้อีกอย่างนึงก็คือแผลในลำไส้ที่อาจจะเป็นได้เพราะนั้นก็ไม่ควรจะกินอาหารที่มีรสจัดอย่างเช่นรสเผ็ดจัดรสจัดอะไรอย่างเงี้ยกินอาหารที่อ่อนๆนิ่มๆไม่ใช่กินโอ้โหแบบชนิดอาหารที่ย่อยยากเป็นเนื้อสัตว์เยอะๆอะไรอย่างนั้นนะคะคือพยายามทานอาหารที่ย่อยง่ายเป็นเนื้อปลาหรืออะไรแล้วกินทีน้อยๆแล้วก็กินข้าวต้มกินอะไรไปแบบนี้มันก็จะช่วยอะค่ะอดทนนิดนึงค่ะพอหกเดือนหลังจากที่ให้คีโมเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยพออีกสักสองเดือนต่อมาผลเลือดก็จะออกมาปกติตอนนี้คุณทานได้ทุกอย่างละ
เอ้คุณหมอคะแล้วพอให้คีโมปุ๊บภายในสิบสี่วันนี่ ไปทำงานไม่ได้เหรอคะ
เออได้ค่ะแต่หมายถึงว่าคุณจะต้องไปทำคุณต้องไปอยู่ในที่ที่ซึ่งอย่าให้มีเจอเชื้อโรคไงคะอาจจะแบบว่าผูกมาสใครจะมาเอ่อถ้าใครไม่สบายหรือว่าอะไรมาคุณจะต้องผูกมาสเข้ามาหาคุณ
อ๋ออ๋อ ค่ะค่ะ อ๋อค่ะ
นะคะหรือไม่คุณจะผูกผูกมาสมาสเองก็ได้ค่ะคุณจะควรจะไปซื้อมาสที่ตามร้านขายยานี่เขาจะมีมาสที่ใช้แล้วทิ้งเลยอะไรก็มีนะคะก็ควรจะผูกป้องกันไว้แล้วก็ไม่หมอหมอไม่ทราบว่าสถานที่ทำงานของคุณเนี่ยเป็นสถานที่ชุมชนแออัดหรือว่าอะไรอย่างนั้นหรือเปล่านะคะที่จะมีเชื้อโรคอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะค่ะ
นะคะเพราะอย่างหมอหนุ่ยเนี่ยเคยเคยมีอยู่ครั้งหนึ่งเลยนะคะคือคือออกออกไปเข้าธุระข้างนอกละค่ะก็นั่งรถไปพอดีช่วงนั้นสามีใจดีก็เอ่อเห็นเห็นเราไม่สบายก็เลยไปจ้างคนขับรถมามามาเป็นโชเฟอร์ให้ขับรถให้เราปรากฏว่าวันมีอยู่วันหนึ่งก็รถรถรถก็ติดแอร์ใช่ไหมคะก็ปิดกระจกหมดเลย
ค่ะ
ปรากฏว่าคนขับรถนี่แกไอตลอดเลยค่ะไอตลอดทางที่ที่ไปส่งหมอเลยค่ะวันนั้นอีกอีกวันหนึ่งต่อมาหมอก็กลายเป็นโรคปอดชื้นปอดบวมเลยค่ะติดมาเพราะว่าเป็นช่วงที่แบบภูมิต้านทานต่ำพอดีเลยค่ะสองอาทิตย์หลังจากให้คีโมปรากฏภูมิต้านทานต่ำมากแล้วก็เลยไปรับเชื้อเข้ามา
อ๋อ
กลายเป็นว่าต้องไปนอนโรงพยาบาลต้องสองอาทิตย์นะคะกว่าจะหายแล้วก็ต้องเสียเงินค่ารักษาไปหลายหมื่นเหมือนกัน
อ๋อค่ะ
นะถึงได้บอกว่าต้องระวังตัวเองมากๆเลยค่ะอย่าให้แบบคือเรานั่งอยู่ในรถนี่รถมันปิดกระจกอะค่ะเขาไอเอาเขาไอมาทีหนึ่งเราก็ติดเลยอะค่ะ
อ๋อก็คือช่วง
คือคือถ้าหากเราเชื้อถ้าเราแข็งแรงดีเราก็ไม่ติดง่ายใช่ไหมคะใครจะมาไอใส่แล้วเราก็ไม่ติดเพราะฉะนั้นต้องระวังมากๆเลยค่ะช่วงให้คีโมก็สิ่งที่ต้องระวังก็มีอันที่หนึ่งอะเรื่องลำไส้เรื่องท้องเสียใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ลำไส้เรื่องท้องเสียอย่ากินของรสจัดอย่ากินของที่มีเป็นผักสดผลไม้อาหารทะเลเนี่ยงดนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ ให้พักผ่อนให้มากๆเลยค่ะเพราะว่าอย่าลืมว่าคีโมนี่มันไม่ได้ฆ่าเชื้อมะเร็งอย่างเดียวมันฆ่าเชื้อดีๆของเราไปบางส่วนด้วยนะคะโดยเฉพาะเซลล์ที่มีการเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วเพราะมะเร็งนี่มันเติบโตรวดเร็วใช่ไหมคะ
ค่ะ
มันก็เลยเลือกที่จะทำลายเซลล์ที่เติบโตรวดเร็วอย่างอย่างเซลล์ที่เติบโตรวดเร็วของเราก็คือเซลล์เส้นผมไงคะเพราะเส้นผมมันเติบโตเร็วใช่ไหมมันก็จะมียาวอยู่เรื่อยๆหรือเล็บเนี่ยเล็บมือเนี่ยจะสังเกตเห็นว่าเล็บมือเราจะช่วงที่ให้คีโมนี่จะไม่ยาวเลย
ค่ะ
<laughs> มันหายหมดเลยมันไม่ยาวไม่ต้องตัดเลยนะคะผมก็ไม่ต้องตัดเลยค่ะเพราะมันร่วงหมดนะคะ
อ๋อค่ะ อ๋อตกลงมันต้องทุกคนต้องร่วงใช่ไหม
ใช่อะไรก็ได้เพราะฉะนั้นในเซลล์เซลล์อะไรก็ได้ก็ตามที่มันแบ่งตัวรวดเร็วอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยมันก็หายไปหมดเลยเพราะฉะนั้นเซลล์ดีๆตายหมดแล้วเซลล์เซลล์ร้ายๆมันจะไม่ตายทนไหวเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะหมอเขาบอกดีดีดีผมร่วงหมดนะดีแสดงว่าเซลล์ดีๆยังตายเลยแล้วเซลล์เซลล์เซลล์แย่ๆจะไม่จะจะมีจะจะอยู่รอดปลอดภัยเลยอะไรทำนองนั้นน่ะนะคะ
อ๋อก็คือทุกคนต้องร่วงใช่ไหมคะ
เออส่วนใหญ่ค่ะส่วนใหญ่นอกจากว่าเดี๋ยวนี้เขาก็จะมีเอ่อมะเร็งอย่างอื่นชนิดอื่นที่ไม่ใช่มะเร็งเต้านมอะนะคะแล้วก็เขาก็อาจจะให้ยาคีโมบางตัวซึ่งแรงแต่ว่ายาแรงบางตัวก็ไม่ได้ทำให้ผมร่วงแต่มันจะไปแรงอย่างอื่นเช่นอาจจะไปทำลายเนื้อเยื่อหัวใจอะไรประมาณอย่างเงี้ยซึ่งหนักกว่าอีกอะค่ะซึ่งหมอคิดว่าแค่ผมร่วงเนี่ยมันสบายมากแล้วเวลาผมงอกกลับมาใหม่หลังจากที่
อ๋อค่ะ
สมมุติว่าเราให้คีโมเสร็จหกเดือนไปแล้วเนี่ยรออีกสามเดือนผมเริ่มงอกละพอผมเริ่มงอกมันก็จะงอกมาเดือนละเดือนละนิ้วเดือนละนิ้วเดือนละนิ้วเนี่ยนะคะพอผมงอกใหม่ออกมาคุณภาพดีกว่าผมเก่าอีกเลยค่ะ
อ๋อค่ะ
ผมสวยออกมาผมดีนะคะผมเหมือนเด็กอ่อนๆเลยอะค่ะ และดกด้วยนะคะไม่ไม่เชื่อมาดูของหมอหนุ่ยได้
ค่ะ <laughs>
นะคะเพราะฉะนั้นก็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 ดีค่ะที่ที่โทรมาถามเพราะว่าจะได้เอ่อสำหรับตอนนี้เนี่ยคนเป็นมะเร็งเต้านมเยอะแล้วหมอหนุ่ยก็เริ่มเขียนหนังสือแล้วแล้วก็เขียนจบไปแล้วแล้วก็กำลังส่งให้ทางสำนักพิมพ์ทำ artwork อยู่นะคะเมื่อไหร่ก็ตามจะเขียนรายละเอียดทุกอย่างเลยนะคะที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเกิดอะไรต่อมีอะไรเนี่ยแบบว่าอ่านแล้วคุ้มค่ะเอ่อก็คิดว่าถ้าถ้าถ้าหากว่าเสร็จเรียบร้อยวางตลาดเมื่อไหร่แล้วจะประกาศให้ทราบทางวิทยุนะคะจะได้แบบช่วยกันอุดหนุนเพราะว่ารายได้ของหมอเนี่ยก็จะเอาไปช่วยบริจาคช่วยเหลือให้มูลนิธิด้วยค่ะ
ค่ะ ดีค่ะจะได้ไปซื้อมา ค่ะค่ะ
ค่ะ จะซื้อให้เป็นของขวัญวันปีใหม่ให้เอ่อให้เหล่าผู้หญิงก็ดีนะคะเพราะเราไม่มีทางรู้คือจะบอกด้วยว่าเราควรจะตรวจเต้านมของตัวเองยังไงควรจะไปเช็คยังไงวิธีเช็คเช็คที่ไหนอะไรยังไงราคาเท่าไหร่แล้วก็ควรจะเอ่อเช็คเอ่อบ่อยทีห่างแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็นอกจากว่ามะเร็งแล้วจะอาจจะเจออะไรได้อีกบ้างอะไรเงี้ยมันจะมีรายละเอียดเขียนหมดเลยค่ะแล้ววิธีผ่าตัดมีกี่วิธีทำยังไงไงบ้างให้คีโมเอ่อจะเจออะไรบ้างอะไรรายละเอียดจะมีหมดเลยอะค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ อ๋อค่ะค่ะค่ะขอบพระคุณค่ะคุณหมอค่ะ
ค่ะ ค่ะยินดีค่ะมีอะไรก็โทรมาถามแล้วก็รีบให้คีโมซะนะคะไม่ต้องกลัวนะคะ
ค่ะ
อ๋อค่ะอยู่ที่คุณหมอเขานัดนะคะที่
แต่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 อยากจะให้แบบว่าถ้าไปทำงานก็ติดมาสก์ไว้หน่อยนะคะ
อ๋อค่ะค่ะ
ค่ะค่ะแล้วก็ที่สำคัญคือต้องนอนพักให้เยอะๆเลยค่ะอย่าทำงานหนักนะคะ
ค่ะค่ะ
ค่ะช่วงหมายถึงช่วงให้คีโมนะแล้วกินได้ทุกอย่างค่ะยกเว้นของที่หมอบอกนะคะ
อ๋อเหรอคะ
ค่ะ
ค่ะค่ะค่ะขอบพระคุณค่ะคุณหมอค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
สวัสดี
ยินดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ